สบายดีจ้าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็แม่น้อยก็ลงมาซื้ออันเสื่อน้ำมันเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ตามคำขอของพี่น้องอะไรก็ซื้อให้เพิ่น แม่น้อยก็สิซื้อแต่ 10 เมตรเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันว่าให้ซื้อแต่ 10 เมตร เสื่อน้ำมัน ก็สิหาซื้อเครื่องหลายอย่างให้เพิ่นอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันก่อนเด้อ สิเอาสีใดดีเนาะ เอาสีแจ้งๆ เนาะ มันจังสะอาดสะอ้างอยู่ในหูในตาเนาะพี่น้องเนาะ เอา 10 เมตร แม่ค้า เอา 10 เมตร เมตรเท่าไหร่ ถามเพิ่นก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สิซื้ออันผ้าตูบ สิซื้อหม้อค้างให้เพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง เมตรเท่าใด
เมตรหนึ่ง 15,000
เมตร 15,000 เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอาสีบัวๆ นี่ก็ได้นี่
นี่
แม่น งามอยู่บ่เนาะ หรือเอาสีไม้เอาบ่เนาะ
สีไม้ตัวนี้
เอาสีไม้เอาให้เรานะ
สีไม้ตัวนี้บ่ฮอดก็
บ่ฮอดบ่ อันนี้ได้ลายแบบซ้ำๆ เลย
เออ ตัวนี้ฮอดอยู่
บ่มืดโพดบ่เนาะ
บ่มืด มันก็งามอยู่นะ มันก็
เนาะ มันอ่ำๆ เนาะ มันงามอยู่เนาะ
งาม มันก็เป็นลายเด้
เออ มันเป็นลายงามอยู่จ้ะพี่น้องนะ เมตรหนึ่ง 15,000 กีบ ถืกเมตรหนึ่ง 50 บาทเนาะ แม่นเลยเนาะ 15,000 เมตร 50 บาท
40 ปลายบาท
เออ เอา 10 เมตรเด้อ
ได้
เด้อพี่น้อง งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลายนี่เนาะ แม่น้อยว่างามมาแหละ ลายนี่แหละ มันหุ่งดีพี่น้องเอ้ย
หัวผมมาให้
พี่น้อง ผ้าตูบนั่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผ้าตูบมีตีนมีสั้น สิซื้อให้เพิ่นอันหนึ่งนำจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อันน่ะซื้อค่ะ อันถังให้เราใส่ข้าวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอาตัวบางเอาหม้อค้าง หม้อค้างหม้อกระทะจ้า ซื้ออันคุหาบหนึ่งเด้อน้องเด้อ อันให้เพิ่นหาบน้ำพี่น้อง นี่เอาคุ เอาหาบหนึ่ง มีหม้อ เลียดไว้ก่อนเด้อ จังหน่อยค่อยสิถ่ายหม้อกระทะนะ จานนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอาบ่วงแน่ เอาจานแล้วก็เอาบ่วงพี่น้อง เอาถ้วยแจ่วเนี่ย จักห้าใบก็พอแหละ
ห้าใบบ่
ใบอัน เอาตะกร้าให้จ้ะพี่น้องเด้อ ตะกร้าให้เราวางถ้วยวางบ่วง เวลาเราล้างแล้วให้เรามาใส่อยู่ในนี้มันจะง่ายนะพี่น้อง เอาอันนั้นให้เราเลยนี่ ผ้าตูบให้เราเลย อ่ะ เอาตัวนี้แหละ ผ้าตูบได้แล้วจ้ะพี่ เลือกที่นอนก่อนนะจ๊ะพี่น้องเด้อ แม่น้อยเลือกที่นอนให้น้องพรก่อนจ้ะพี่น้อง ย่านเพิ่นอัน เอาแสนปลาย เออ นี่แหละ อันนี้ นี่ พี่น้อง แสนปลาย ป้าแสนปลายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หมอนนี่อนาคตเด้อจ้ะพี่น้อง อันสาวอ้นนี่ก็ซื้ออันแพ็คหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วก็สิซื้อเอาไปเพิ่น อันนี้ฮะแม่นที่นอนของน้องพรเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กันนะกับหมอนเรา แม่น้อยก็สิซื้อให้มันครบเลยเด้อจ้ะพี่น้อง น้องจ้า นี่ได้ถังใส่ข้าว ถังใส่น้ำ มีถ้วยใส่แจ่ว มีบ่วง มีจาน 10 ใบ แล้วก็มีผ้าโตก แล้วก็มีอันกระทุงวางใส่ แล้วก็มีเสื่อน้ำมัน มีหม้อค้างเนาะ หม้อค้าง เครื่องครัวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มีบ่วงจอง มีหลายอย่างจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ครกสาก แล้วก็อันนั้น อันแบ่งข้าวเหนียวพี่น้อง อันโตอันหยังคนลาวเขาส่ายข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ไม้กระด้ามบ่มีบ่
เปลี่ยนมี
สากข้าวเบือยันเรือรบจ้ะพี่น้องจ้า ผ้าห่มนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ผืนกลางอันนี้หั่น อันห่มได้สองคนเนาะ ห่มได้สองคนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ผืนนี่ค่ะ ผืนกลางผืนหนึ่งก็ 300 ปลายบาท 300 ปลายบาทนะ เกือบ 400 จ้ะพี่น้อง เพิ่นไล่เงินเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
182,000 100 หนึ่ง 335,000
บ่ได้ เฮาก็ได้หลายอย่างเลยจ้ะพี่น้อง เฮาไปอันจัดแจงเบิ่งก่อนนะจ้ะพี่น้องเด้อ อันนั้นถ้าว่ามันขาดเหลือ มันบ่พอ มันหยังได้จั่งซื้อเพิ่มเข้ามาอีกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มันได้ส่ำนี้ก่อน มื้อนี้หั่นมีผ้าห่มที่นอน อันมีมุ้งสากข้าวเบือยันเรือรบแล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่ อันแบ่งข้าว ลาวบ่มีหยังเลย แม้แต่อันไม้แบ่งข้าวแบ่งน้ำข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง อ่านให้เพิ่มอีกแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ ซื้อมีดตัดเล็บ ซื้อกระจกน้อย ซื้อสิ่งที่ลาวขาดนะจ้ะพี่น้อง ลาวขาดมันหยังก็ซื้ออันนั้นละจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่น้อยก็มาซื้อ เออ เอามีดตัดเล็บแน่น่ะ มีดตัดเล็บ อันหวีเด้ ใช้หวีน่ะ มีบ่หวีน่ะ ไม่ใช่แหละ เออ หวีนำเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อหวี ซื้อทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนซื้อหยัง
ครบแล้วแม่ พอดี 43
น้อยซื้ออันตะกร้าเอาไปวางจอกให้ลาว ลาวบ่มีหม่องวางจอกเลยครับ ซื้อเอาตะกร้าใส่สบู่พี่ ที่อันมีอันห้อยได้เลยจ้ะพี่น้องเด้อ ใส่ยาสระหัว ใส่สบู่ เวลาเราลงไปอาบน้ำมันจะง่ายจ้ะพี่น้อง ได้หลายอย่างมาเยาะมาแยะเลยจ้ะพี่น้อง เหล็กปิ้ง ซื้อให้เขา แล้วก็เหล็กปอกเหล็กปิ้ง แล้วก็ตะกร้าใส่สบู่แล้วพี่น้องเห็นเราใส่มาเยาะมาแยะ เออ อันนี้เขาจะเอาไปวางจอกให้เรา เอาสองอันซะ
นางเอาสอง
วางจอก วางจอกให้พี่น้องเนาะ อันนี้ฮะ แม่น้อยก็อันยัง อันนั้นสิลองซื้ออันหินส้มเลย ไปใส่น้ำให้น้ำมันใสหั้นนะพี่น้อง มีหินส้มบ่ ซื้อหินส้มแน่เอื้อย นี่ใส่ โอ้ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้า ถุง 5,000 บ่นี่บ่ เอาสองถุงเราแล้วพี่น้องจ้ะ เอาเราไปใส่ไว้อยู่ในน้ำพี่น้อง 40 บาทจ้ะพี่น้อง หมดนี่ เอาเผ็ดแห้งอีกแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ ย่านเราหมดเลย 5,000 กีบ ได้หลายอย่างอยู่เลยจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วกับที่นอน ที่นอน เดี๋ยวเขาสิฮ้องล้อมาให้ไปแก่เอาที่นอนมานะจ้ะพี่น้องเด้อ แก่เอาเมือเฮือนพู้นแหล้ว แล้วก็สิถามเขา เขาสิเข้าเมือส่งบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วจ้ะพี่น้องเด้อ มาแก่เอาเรียบร้อยแล้วนี่ ไปเมือกันบัดนี้ ล้อเขามาแก่เอาซ้ำล้อหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง จ้างล้อมานะจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วก็สิอัน มาเอาเครื่องอันน่ะของสาวอันนั้น อันนั้นของสาวอ้นนำไปร่วมกันเลยอันนั้น เพราะว่าเฮาจะได้จ้างล้อขาดโตแล้ว เฮาต้องได้จ้างขาดโต แล้วก็ให้ลาวลงไปส่งเลย บาดนี้ แล้วก็สิแก่เอาไปพร้อมกันเลย บาดเดียวพี่น้อง เต็มรถจักถังจักหยังเลยพี่น้อง กุ้ง
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวกุ้งก็ขนของมาแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็อันกำลังขนของ
สบายดีพี่น้อง
ส่วนของสาวอ้นนะจ๊ะพี่น้องเด้อ แม่น้อยก็ซื้อหลายอย่าง ซื้อหลายมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปเบิ่งก่อนว่ามันขาดหยัง เฮาซื้อไปแล้วเฮาจัดแจงก่อนพี่น้อง เฮาซื้อแล้วเฮาไปจัดแจงละเอียดละออแล้วว่ามันขาดเหลือแม่นหยัง เฮาจั่งสิมาซื้ออีก อันน่ะเพิ่มให้ลาวอีกเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> เบาหน้า
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นเด้อหน่อย
ฮะ
ยานั่งอันนั้นคันยาที่ข่อยซื้อมาไว้ ยาคัน
คาลาไม เจ้าก็ไปเอาเลย ไปเอาอันนั้นไว้เลยเนี่ย
อันนี้ของเราตัว
เข่าพร้อม เออ ของเฮา เอาโกก็หิ้วเข่ามา พี่น้อง พอดีล้อหนึ่ง ซื้อเรียบร้อยแล้ว ซื้อครบหมดแล้วนะ เหลือหยังแน่บัดนี้ฮะ
เบิดบ่เลยหรือยัง
ขนมาใส่ได้ คันบ่หมดแล้วขนมาโลด
จัดเข้าไปอีก
เอาให้เพิ่นแก่มาเลยจ้ะพี่น้อง แก่ลงไปเลย เฮาบ่มีรถใหญ่ เฮาต้องได้จ้างล้อพี่น้องจ้า มีผ้าห่ม หมอน ปลอกหมอน ผ้าห่ม แพรปก หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ผ้าห่มก็ซื้ออีกแล้วนี่ ไฟสาย พอวันก็เอาคาลาไมายเอามาให้นะจ๊ะพี่น้องเด้อ
ยาคาลาไมายแก้คันพี่น้อง
ให้เพิ่นแก้คัน
น้องทองเพิ่นนะ
เฮาซื้ออันนั้นก่อน นั้นก่อน เฮาไปจัดแจงเบิ่งก่อนมันขาดเหลือหยัง เฮาจั่งว่ากันใหม่
ไปเลยไปปูเสื่อน้ำมัน จนเราก็ลงไปปูเสื่อน้ำมันแล้วก็จัดแจงเอาของเพิ่นเราขึ้นเลย มันจังมื้ออื่นแล้วก็มอบให้เราเลย ให้เราขึ้นเฮือนเลย
นั่นบ่
แล้วมอบเฮือนให้เรา โอเค
โอเค โอเคพี่น้อง แม่น้อยก็ขี่ล้อเข้าเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ขี่ล้อไปอยู่นำเพิ่นเลยเด้อจ้า ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ບ່າວກຸ້ງລາວເປັນຄົນຂົນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ນອນສອງເຄືອ ຜ້າຫົ່ມສອງຜືນ ເອົາຕາມ FC ຂໍເລີຍຈ້າພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນຂາດເຫຼືອມັນຫຍັງ ເຮົາຈັ່ງວ່າກັນ. ເຂົ້າຖັງໃສ່ກັນ ໄປຂົນ ໄປຂົນ ທອງ
ເອົາໄປຂົນ
ທອງ ສະບາຍດີກ່ອນລູກ ສະບາຍດີລຸງ ລຸງປ້າອາວອາຊິ
ສະບາຍດີລຸງປ້າອາວອາ
ລຸງ ລຸງ
ຈັກແນວໃດແມ່
ສະບາຍດີ
ພອນ ເອົາ <laughs> ໄປຂົນໄປ ດຽວໃຫ້ສາວອ້ນລາວມາຈັດແຈງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລາວນີ້ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ອັນໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີຈ້າ ທີ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອສາມພໍ່ລູກ ເປັນຕົ້ນກັບແມ່ເມ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ອັນນີ້ກໍເງິນ ນີ້ກໍຄືເງິນຂອງແມ່ເມແດ່ ແລ້ວກໍເງິນ FC ຊ່ອຍແດ່ ແລະມັນສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍຊິອັນນັ້ນເກັບໄວ້ເບິ່ງວ່າມັນຂາດເຫຼືອມັນຫຍັງ ແລ້ວຈັ່ງຊື້ອີກເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງຊື້ອີກໃຫ້ມັນຄົບຖ້ວນໝົດ ມີໝົດ ມີຫຍັງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ແມ່ນ້ອຍຊິມາເປັນຄົນມາຈັດແຈງ ດຽວສາວອ້ນລາວກໍຊິລົງມາເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ສາວອ້ນຊິລົງມາເປັນຄົນປູເສື່ອນ້ຳມັນ ຈັດແຈງໝົດທຸກຢ່າງ. ອັນນີ້ກໍມັນມີຂອງອັນສາວອ້ນຊື້ເອົາມາແດ່ ແລ້ວກໍຂອງແມ່ນ້ອຍແດ່ນະຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ລວງກັນ ມີຄົກ ມີສາກ ມີໝົດທຸກອັນເລີຍນະ. ມີກະເຕາະ ມີເຫຼັກຄີບ ມີເຫຼັກປີ້ງ ມີຄົບໝົດຫ້ອງຄົວພີ່ນ້ອງ. ຊື້ຄົບໝົດເລີຍ ອັນນັ້ນ ຊື້ເຄື່ອງຄົວຄົບໝົດ. ນ້ອງພອນ ເອີ້ນນ້ອງທອງລູກ ເຈົ້າປັດແລະ ເຮືອນຢູ່ໃນໆ ເຈົ້າປັດແລະ ໄປເອົາພອຍມາປັດໄປລູກໄປ. ເອົາພອຍຂຶ້ນມາປັດໄປ. ມີອັນ ບ່ອນນອນງາມຢູ່ເດ້ນະ. ໄປປັດ ໄປປັດແລ້ວຈັ່ງເອົາສາດນີ້ມາປູເສື່ອມັນເບິ່ງລຸງນີ້ ມີຄົບໝົດ ສາດນ້ຳມັນ ຜ້າຕູກ ມີມຸ້ງ ມີສັງທຸກຢ່າງ. ເອົາເງິນໃຫ້ຄ່າລໍ້ກ່ອນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ເອົາເງິນໃຫ້ຄ່າລໍ້ກ່ອນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງນະ. ເທົ່າໃດຄ່າລໍ້ນັ້ນ? ບໍ່ ໄອ້ຕີ້ ເທົ່າໃດຄ່າລໍ້ຄ່າແກ່ມານີ້? ເທົ່າໃດຄ່າແກ່ມາ?
ໃຫ້ 50 ພໍດີເລີຍ.
ເອົາ ເວົ້າວ່າອັນເທົ່າໃດ? ປາໂຕ ຄືມາຫຼາຍແທ້. ເວົ້າເທົ່າໃດກໍໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຊິໃຫ້ໄດ້ ໃຫ້ເວົ້າຫຼັກ 40 ບໍ່ ຫຼືວ່າເທົ່າໃດ?
ໂອ້ຍ 50 ກໍໃຫ້ກວ່າເບິ່ງກວ່າບືນມານີ້.
ແພງໂພດຕິ 50 ທອນມາໃຫ້ເຮົາ 10 ພັນ.
10 ພັນນີ້ເຈ້ເອີຍ ກໍບໍ່ໃຫ້
ໂອ້ຍ ທອນໃຫ້ກັນແຫຼະ ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມກິນ.
ฮะ
มันเราบ่มีเมีย
เรามีแต่ลูก
ลูกเป็นหยัง
เรามาเผานี่แหละ เผานี่แหละ เอา ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจล้อ จ่ายค่าล้อจ้ะพี่น้องเด้อ 100 ปลายบาทจ้ะพี่น้อง มาฮอดแล้วจ้ะ อันนั้นพี่น้อง เครื่องนี่ก็ครบแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้เฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยแน่เด้อจ้า บ๊ายบาย ฝาก
บ๊ายบาย
ช่องนะจ้ะพี่น้อง โอ้ ฝากช่อง
ฝากช่องน้องอนนท์ รัชนนท์นะเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ทีมงานลุงนภา พลสุเลียงพี่น้อง หมดชูคู่ช่องพี่น้อง